โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ อ๋ออยู่นี่เอง เงียบ ฮัลโหลครับแม่ว่าไงครับ ลูกรักจ้าวันนี้พ่อไม่มีประชุมใหญ่นะวันนี้อาจจะกลับมาดึกๆหน่อยนะลูกอ๋อโอเคครับแม่จ้าจ้าส่วนเรื่องข้าวเย็นไม่ต้องห่วงนะลูกทำกินไปก่อนเลยไม่ต้องรอแม่หรอกโอเคครับแม่ขอให้โชคดีกับงานนะครับจ้าจ้า เออ กลับบ้านดึกสินะ อ่ะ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  แต่หิวจังเลยอ่ะไปเปิดตู้เย็นก่อนหาของกินก่อนดีกว่า ไหนดูซิตู้เย็นมีอะไรกินไหม ฮะ ไม่มีของกินเหลือเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อของกินที่ห้างเอาละกันโอเค จะกินอะไรดีนะแฮมเบอร์เกอร์ดีไหมเนี่ย หรือกินพิซซ่าดีกว่านะโหดูตังค์ดิมีเป็นกองเลย บางทีฉันก็คิดนะว่าทำไมพ่อแม่ถึงยังไม่ซื้อมอไซค์ฉันสักที ต้องขี่สเก็ตบอร์ดไปโรงเรียนทุกวันเลยให้ตาย เอ๊ถึงห้างแล้ว ที่จะหิวแล้วสิกินอะไรดีนะ โอ้ยหิวจนทนไม่ไหวแล้วโอ้โหห้างนี้โล่งโจ้งเลยไหนดูซิร้านอาหารอยู่ตรงไหนนะ ทำไมมีแต่ร้านขายเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยเนี่ยสงสัยเราต้องขึ้นไปชั้นบนมั้งร้านอาหารชอบจะอยู่ชั้นบนอยู่เรื่อยเลย เฮ้ยร้านเสื้อผ้านี่น่าสนใจจังเลยโอ้โหเสื้อผ้าหน้าหนาวนี่มันหน้าร้อนเราเลยนะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ให้ตายสิมันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ยเมื่อกี้แผ่นดินไหวเหรอนี่รู้ไหมที่นี่เต็มไปด้วยซอมบี้แล้วรีบออกไปเร็วเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาไว้เองฮะอะไรนะซอมบี้เหรอลุงจะบ้าหรือเปล่ามันจะมีซอมบี้ที่ไหนเราแล้วข้างหลังนายอ่ะมันคืออะไรข้างหลังผมบอ ไม่ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับด้วยเกม Roblox นั่นเองตอนนี้เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ถล่ม เรียกไงดีเกิดเหตุการณ์ซอมบี้เนี่ยบุกห้างของเราแล้วนะครับโอ้แค่จะมาซื้อของกินเองทำไมซอมบี้บุกซะแล้วเนี่ยรีบไปเร็วๆถ้าไม่อยากโดนกินโอเคครับไปไปไปเราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ก่อนที่เราจะโดนซอมบี้เขมือบหัวเอาฮึบไปแล้วโอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย สมองฉันต้องการสมองปล่อยพวกเราออกไป อย่าให้ออกไปได้นะจะกินพวกแกให้หมดเลย โอ้โหซอมบี้เต็มหมดเลยโอ้โหเฮ้ยเราต้องรีบออกไปก่อน น้ำเลือดโอ้โหสยดสยองเหลือเกินโอ้โหผ่านมาโอ้เดี๋ยวเสียงอะไรผ่านแม้กระทั่งตู้โค้ก เสื้อผ้านี่กระจุยเลยอึ๊บอุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้โหเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไปกินสมองของพวกแก ฉันออกไม่ได้ขาฉันติด ติดยังไงไปแหละดีแล้ว โอ้โห เราจะไปยังไงต่อเนี่ย สมอง ฉันต้องการสมอง โอ้โอ้รีบไปเร็วรีบไปเร็วจึ๊บโอ้ ปิ้วเอื้อตาย เอื้อ นี่หนุ่มอย่าไปเหยียบน้ำกรดพวกนี้นะถ้านายเหยียบอาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้ เออ เออเออ พวกนายเป็นซอมบี้ท้องเสียเหรอ โอเคเราต้องห้ามเหยียบน้ำกรดพวกนี้ไม่งั้นเราอาจจะเป็นซอมบี้ติดเชื้อไวรัสก็ได้โอ้โหดูซอมบี้สิอึบอึบเอ้ยเราเหยียบศพเหรอ ฉันจะจับแกกิน แกอยู่บนตัวฉันแกเสร็จแน่ ไม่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 โหไม่มีทางได้กินเราหรอกนี่จึ๊บ โอเคโอ้โหเหมือนทางจะสุดแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นท่อระบายน้ำฮึบถ้าเราเหยียบลงไปเราอาจจะจมน้ำก็ได้เนี่ยเป็นตะคริวอะไรเงี้ย ปล่อยพลังออกไปปล่อยก็โง่สิโอ้โห อะไรเนี่ย ดูเหมือนซอมบี้จะมาบุกร้านเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้ว อย่าไปเหยียบเลือดมาล่ะเลือดมันมีไวรัสโอ้เลือดพวกนี้เป็นเลือดของศพที่ติดไวรัสแล้ว แอะ ไม่นะคุณลุง คุณลุงเมื่อกี้โหตายซะแล้ว แต่ยังไม่ตาย อ้าวแล้วตัวนี้เป็นใครอ่ะใครก็ไม่รู้แหละเดินโง่ไปตกตายน่ะ โอเคไปเงียบ ดูทีวีจอ LCD ดิเสียดายจังฮึบ สายไฟหลุด ถ้าเราเหยียบเราอาจจะช็อตแล้วก็ไหม้เกรียม ฮึบเราต้องค่อยๆอย่าเหยียบต้องค่อยๆอย่าเหยียบฮึบจึ๊บ เจ็บมาก เราห้ามเหยียบตรงที่เป็นประกายประกายนะไม่งั้นเราอาจจะช็อตแล้วก็สีแง่ได้ฮึบจึ๊บฮึบโอเค เพิ่งสังเกตเห็นได้ว่าคนที่เขามาช้อปปิ้งเนี่ยสีผมเหมือนกันเลยแถมยังใส่เสื้อเหมือนกันอีกเป็นเทรนด์เหรอเปล่าหรอกเสื้อมันลดราคาเลยซื้อกัน เสื้อราคานี่เองโอเคโอ้ ที่นี่มัน KFC นี่ อย่าเข้าใกล้น้ำมันเดือดๆนี่ล่ะไม่งั้นนายอาจจะเป็นคนทอดก็ได้ โอเคน้ำมันที่นี่ค่อนข้างจะเดือด นะถ้าเราเหยียบเข้าไปเราอาจจะโดนทอดได้นะซอมบี้พวกนี้อาจจะกินอร่อยเลยโอ้โหซอมบี้รักอนามัยแต่เมื่อไหร่โอ้โหดูเฟรนช์ฟรายพวกนี้สิน่ากินจริงๆเลยแต่เราไม่ใช่เวลามากิน เราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ก่อน ดูท่อพวกนี้สิร้อนมากเลยถ้าเราเหยียบไปเราอาจจะสุกแล้วก็พองได้อาจต้องนอนโรงพยาบาลไปอีกหลายวันเลยจึ๊บโอเค เปิดประตูเงียบ เฮ้ยกลิ่นอะไรเนี่ยทำไมกลิ่นมันดูเน่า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  อ๋อ เบอร์เกอร์พวกนี้นี่เองโอ้โห เบอร์เกอร์พวกนี้นี่เสียมากี่วันแล้วเนี่ย ไม่ใช่กลิ่นเบอร์เกอร์หรอกกลิ่นตดฉันเอง เอาเสื้อมือเลย ไปให้รีบไปก่อนเถอะจึ๊บ นี่มันอะไรเนี่ยร้านเกมเหรอ ใช่ตอนนี้พวกเราอยู่ในร้านเกมเหยียบตามบล็อก Minecraft นี้ไป อย่าไปเหยียบแผ่นลาวาล่ะไม่งั้นนายอาจจะสุกได้ไปที่ไหนก็บอกว่าสุกสุกสุก เราเป็นคนนะไม่ใช่ไก่ทอด โอเคเราต้องเหยียบบล็อกหญ้านี้ไปฮึบจึ๊บโอเคโหบล็อกเหมือน Minecraft เลย บล็อกอึ๊บนี่เหยียบ diamond แล้วก็เหยียบ bedrock จึ๊บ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 อ๊บอ๊บอ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนายไปตายตรงนั้นล่ะฉันหนีไม่รอดอ่ะฉันโดนช่องแอร์หนีบตายซะก่อนเอื้อ ตายได้อนาถจิตมากเลย ไม่โดนซอมบี้กัดตายโดนช่องแอร์บีบตาย โอ้โหข้างล่างนี่มันอะไรเนี่ย มันดูน่ากลัว โอ้ my god เราตกลงมาเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยตรงนี้มันลื่นมากเลยวิ่งระวังระวังด้วยล่ะไม่งั้นนะอาจจะตกลาวาก็ได้ไหนลาวา โอ้โห เห็นไหมล่ะโอเคโหถ้าเราเหยียบตรงนี้ไปเราจะลื่นแบบลื่นปรื๊ดเลยโอ้โหเชื่อเลยเป็นลาวาดูสิมีแต่กระดูกไม่มีเนื้อเลย ไปแล้วนะ เงียบเงียบอึบจึ๊บจึ๊บเบรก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 ก่อนอึบจึ๊บเอ๊บเอ๊บ แหว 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 จึ๊บรอดแล้ว เย้ขึ้นไปข้างบนเถอะ จึ๊บโอ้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  ในที่สุดก็โผล่มาตรงนี้ได้สักทีอ๋อเป็นอุโมงค์เชื่อมไปนี่เองก็ว่าอยู่ ไปแล้วนะคุณลุง ขอให้ขึ้นสวรรค์อย่างปลอดภัย เป็นกรรมซอมบี้โดนไฟช็อตตาย เหมือนตัวนี้จะเป็นไฟฟ้ารั่วเนี่ย ฮึบฮึบนี่เราจะไม่มีทางโดนไฟช็อตเป็นอันขาดอึบ โอ้โห โอ้ซอมบี้เต็มไปหมดเลย ฉันต้องการสมอง เอาสมองมาให้กิน นี่เจ้าผมขาวกินเจ้าเด็กนี่ดีไหมเนี่ย ฉันก็ว่าน่าสนใจดีนะเจ้าผมน้ำตาล ไม่ฉันจะไม่มีใครได้กินเราเด็ดขาดโอ้โห ดูรถนี้สิ ขับหนีแล้วก็ชนซอมบี้พวกนี้ตายดีไหม อย่าลืม subscribe ด้วยล่ะ ไม่ใช่เวลามาโปรโมทเนี่ยที่นี่เต็มไปด้วยซอมบี้แล้ว ไอคนนี้ใช่ไหมที่ตดใส่เนี่ย เฮ้ย โอ้ไม่สารเคมีน้ำกรดนี่มันรั่วไหลมาถึงนี้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โห ละลายคนเอื้อละลายแล้วด้วย นะประชาชนแถวนี้นี่หน้าตาเหมือนกันเด้เลย ดูดิดูจากเสื้อแล้วทรงผมนี่หน้าตาคล้ายๆกันเลย ซอมบี้พวกนี้ก็ขู่เป็นอย่างเดียวปุ๊บขึ้นบันไดก่อนดีกว่าโอ้ขึ้นเอาซับบันไดไม่ทำงานเลย รีบหนีไปเร็ว รีบหนีไปก่อนที่ฉันจะเป็นซอมบี้มากัดหัวนาย โอ้ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะลุงเป็นซอมบี้ก็ดีเหมือนกันนะแข็งแรงดี โอ้ตรงนี้นี่เฮ้ยเลือดมาจากไหนเนี่ย มาจากร้านขายเสื้อผ้าตรงนี้นี่เอง น่าจะเป็นเลือดที่ติดพิษแล้วแหละ จึ๊บเราอย่าเหยียบเชียวนะไม่งั้นเราอาจจะติดพิษแล้วก็ตายแล้วก็เป็นซอมบี้ ตายก่อนค่อยเป็นซอมบี้ ไปทางนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าห้ามเข้าอ่ะแต่มันคงต้องเข้าแล้วแหละ มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว มีน้ำเยลลี่เต็มหมดเลยน้ำองุ่นรั่วไหลมาจากไหนเนี่ย จึ๊บ เรียบร้อยผ่านแล้ว โอ้โหร้านเสื้อนี่โดนไฟไหม้แล้วเนี่ยอย่าลืม Subscribe ฉันด้วยล่ะอย่าลืม ดูนู่นซอมบี้มันเทถังน้ำมันร้อนๆแล้วนายอย่าไปเหยียบนะไม่งั้นนายจะเกรียมเหมือนเฟรนช์ฟรายแน่นอน โอ้โหดูเฟรนช์ฟรายชิ้นบักเอกเลยโอ้ถ้าได้กินคงมีความสุขน่าดู น้ำมันนี่มันก็ร้อนดีเหลือเกินเอื้อ รู้เลยเหยียบแล้วจะเป็นยังไง เอาสักเกรียมเลยฮึบฮึบ ฮึบจึ๊บ ลอยพวกมนุษย์มาลงน้ำมันนี่ มนุษย์ชุบแป้งทอด น่าอร่อย โอ้เจ้าบ้าเป็นซอมบี้ที่อนามัยเหลือเกินนะต้องกินของร้อนจึ๊บ นี่เราจะไม่มีทางเป็นมนุษย์ชุบแป้งทอดเด็ดขาดฮึบเอ้ยซอมบี้แต่พวกเรามีวิวัฒนาการแล้ว เราจะโดดงับเจ้าเด็กนี้เลยดีไหมก็ดีรีบงับก่อนที่มันจะหนีไป ไม่โอ้โห น้ำเขียวนี่ไหลมาจากไหนเนี่ยแอะฉันโดนลากไส้ ซอมบี้พวกนี้มันลากไส้เราซะยืดยาวเลย โอ้เพิ่งรู้เนี่ยว่าลำไส้คนมันจะยาวบืดขนาดนี้เท่าที่เรียนมาเขาบอกว่าลำไส้คนนี่ยาว2 เมตรจะบ้าเหรอฉันสูงยังไม่ถึง2 เมตรเลยนะเอาหน้าครูบอกมาคุณตายไปแล้วคุณตอบผมมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยอนาคตนี่ผมเป็นสัมภเอ้ยไม่ใช่สัมภเวสีเป็นสัปเหร่อได้เลยเนี่ยทางออกเย่ โอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห ใบพัดพวกนี้คือสนิมนอกจากเราจะโดนบาดตัวขาดแล้วยังจะเป็นบาดทะยักอีกจึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาปึ๊บเราต้องรอใบพัดไปก่อนจิ๊บเรียบร้อยโอ้โหใบพัดพวกนี้ปึ๊บจิ๊บโอ้โอ้โอ้ย เฮ้ยเหลืออันสุดท้ายแล้วถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้เราก็จะรอดจะได้กลับไปหาพ่อแม่คิดถึงพ่อแม่จังไม่น่าแอบมาเที่ยวเลยปึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคผ่านแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูโอ้ นี่เราอยู่ข้างบนดาดฟ้าเหรอเนี่ย ดูนู่นซอมบี้เต็มพื้นข้างล่างเลย แเต็มบ้าอะไรฉันมีอยู่คนเดียว สงสัยฉันจะยิงไปหมดแล้วแหละแต่ยังไงก็ตามรีบหนีไปให้ไวที่สุดก่อนที่มันจะจับตัวนายได้โอเคโอเคโอเคเฮ้ยไปทางไหนดีอะ เฮ้ยไปทางไหน เฮ้ยจะบอกเราต้องลงไปเหรอโอเคลงไปแล้วบ๊ายบาย เอ๊ซอมบี้หน้าโง่แน่จริงก็มาดิแบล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 ไอ้ไอ้ ไม่น่าไปท้าทายอำนาจมืดเลยอย่า อย่าอย่าอย่า ไม่มีทางจะได้กินเราหรอก เกือบไปแล้ว อึ๊บจึ๊บอิบรอดแล้วอึ๊บอ้าวล่วงเป็นกรรม ขึ้นใหม่ก่อน ซอมบี้พวกนี้มันโง่เกินไปมันปีนไม่เป็นหรอกนี่ จึ๊บ โอ้ยเดี๋ยว ทำไมยังไม่จบไปสิ้นอ้ายเดี๋ยวแขนเราหายไปแล้วเราโดนซอมบี้กินเหรอแขน ซอมบี้มันกินแขนเราไปแล้ว แขนก็อร่อยดีนะแต่ฉันอยากกินนายทั้งตัวเลย โอ้ยซอมบี้ เราแขนขาดแล้วเนี่ยโอ้ยจะกลับบ้านยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรสองเท้าปีนไต่เสาไฟฟ้านี้ไป เสาไฟฟ้าก็รั่วสารเคมีก็ท่วม ให้ตายเหอะโลกนี้มันเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ย เมื่อคืนไม่น่าไปดู Walking Dead เลย จึ๊บ แขนก็ไม่เหลือ มันจะกลับไปทั้งสภาพอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ไม่เอานะ พ่อแม่คงเสียใจน่าดูเลยแล้วเราจะเอาแขนที่ไหนมาแคสเกมต่อเนี่ย จึ๊บโอเคเรียบร้อย เร็วเร็วเร็วรีบหนีลงไปข้างล่างนี้เร็วเข้าข้างล่างน่าจะปลอดภัยรีบลงไปเร็วโอเคครับไปแล้ว